มุยมุยมุยคือดีงามอ่ะเนี่ยวิ่งฝ่าสายฝนนะคะ ฝนตกหนักมากเปียก แต่ว่าขนตาเรารอดค่ะ นี่เลย Sassy Girl ค่ะ คือแบบว่าปกติอุจะไม่ติดขนตาปลอมนะคะ รู้สึกว่าตามันจะปือแล้วก็รู้สึกหนักตาระคายเคืองตาค่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นเลยนะคะ ไม่ใช่กาวนะคะ เขาเป็นอายไลเนอร์แม่เหล็กนะคะ ที่กรีดอายไลเนอร์ปุ๊บแล้วก็เอาขนตาติดได้เลย คือแบบว่าอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่เร่งรีบมากๆนะคะ แล้วก็คนที่ติดขนตาปลอมไม่ค่อยได้นะคะ คืออุ๋ยก็เป็นคนหนึ่งที่ติดขนตาปลอมไม่ค่อยได้นะคะ คือจะติดหลายรอบมากแต่อันเนี้ย คือแบบกรีดปุ๊บแล้วก็วางไปอะติดปั๊บเลยอะเออรู้สึกดีงามแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็เบามาก ไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าเหมือนใส่ขนตาค่ะ รู้สึกว่าเหมือนตาเราปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มสิบให้สิบจ้า